ก็มีหตุป้าละเป็อาญามีค่ะ้คเจาระกกวแปะแปแปกาบกาบกา

กาบกาบกาบไอานัค่ะตากระองแลมอนโอเคป่ะไปดูแมวกันดีกว่าไปดูแมวไปดูแมวกันไปครับบ้านแม่อยู่นครับ บ,บ้านที่แมวอยู่ไหนคะ่ไงอ,อยู่ตรงนี้เหรอคะมีแมวกี่ตัวคะนับนับไปนนัับบหน่อยหรกอโอ้ได้ยินเสียงไหม,ไ,มได้ยินเสียงพี่แมวแล้ว ไหนร้องเพลงให้พี่แมวฟังกาบกาบกาบเกๆอันนคะหแล้วแมวหาเอาวาไหมไอหาเอาว่าไหมจับมือไหมจับมือไหมไปก่อนไปก่อนนะแมวพี่มาร้องเพลงไหมยังคะร้องแล้วค่ะ บาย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 พี่แมวบายบายบาายมาพ่อพุกซ้อมให้มิติอาปัจจ